ว่าหน้าใสขึ้นดีขึ้นจนแฟนมาแย่งใช้เลย มาร์กหน้าบ้างเพื่อให้ผิวมันสว่างขึ้น ก็คาดหวังว่ารอยสิวมันจะแบบค่อยๆจางลงไป
ค่ะ
โดยที่ผ่านมาก็คือทำแบบนี้มาตลอด เป็นสิวอุดตันค่ะ แล้วก็เป็นรอยสิว เคยไปตรวจสภาพผิวก็คือเหมือนสีผิวที่หน้าไม่สม่ำเสมอ แต่ว่าที่กังวลที่สุดเลยก็คือรอยสิว เป็นคนไม่ไปหาหมออยู่แล้วด้วย ก็เลือกที่จะใช้แต่พวกทรีทเมนต์หรือครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยมาช่วยในการผลัดเซลล์ผิวออกไป
อ๋อ
พอกหน้า มาร์กหน้าบ้างเพื่อให้ผิวมันสว่างขึ้น ก็คาดหวังว่ารอยสิวมันจะแบบค่อยๆจางลงไป
ค่ะ
โดยที่ผ่านมาก็คือทำแบบนี้มาตลอด คือเป็นคนชอบลองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
อืม
ถ้าเกิดสมมติมีการรับรองอะไรมา
อา
เราก็มั่นใจที่จะทดลองได้ วันแรกรู้สึกว่ากลิ่นมันแบบเอออ่อนกำลังพอดีค่ะ คือไม่ได้ฉุน ไม่ได้กลัวที่จะแบบ
อา
ทาได้เยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา
คือบางบางทีถ้าเราเราได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบแค่ลองแตะ
ๆ ๆค่ะ
แต่อันนี้คือมั่นใจที่จะแบบทา
อืม
ก็ผ่านไปประมาณ สี่ห้า วันนะคะ รู้สึกรอยเริ่มจางคือคือมันรู้สึกได้แต่มันไม่ได้
อา สี่ห้าวันก็คือเริ่มรู้สึกได้แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ จริงๆตอนแรกแฟนก็ไม่ได้เอะใจอะไร คือเจอหน้ากันทุกวัน แต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่มาสังเกตเพราะว่าตอนนี้หน้าเขาสิวเริ่มขึ้น
อา อาๆ
เขาก็เลยหันมา
ๆ
ตอนนี้ใช้อะไรอยู่ เออจะบอก เออ ก็เนี่ย ก็ตอนกลางคืนก็ใช้อันเนี้ยตัวใหม่ของเพื่อน Y แปด อยู่ ก็รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นนะ มันก็เลยมาสังเกต พอมันหันมาก็
อืม
เออ ใช่ เออ หน้าดูใสขึ้น เงี้ยก็เลยบอก
อืม
อ่ะ เดี๋ยวมาลองใช้ด้วย ว่าหน้าใสขึ้นดีขึ้นจนแฟนมาแย่งใช้เลย